ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราช่องพาชัยมงคลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับอยู่กับพังคำหมื่นนะครับผม ครับวันนี้อยู่ในลานวัดนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เราจะได้อัญเชิญพระเวทนะครับเป็นงานบุญพระเวทนะครับ ที่หมู่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ อำเภอประทายนะครับผม พังคำหมื่นนะครับวันนี้ครับ แต่งตัวรอนะครับผมรอขบวนนะครับ ยังไม่ได้เวลานะครับประมาณ สามโมงกว่าๆนะครับ ทางฝั่งนี้ก็พระเอกของเราครับพระเอกในงานวันนี้นะครับ พาชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็แต่งตัวรออีกวันเช่นเคยนะครับผม ช่วงนี้ก็รอรอขบวนอยู่นะครับ เพราะว่าขบวนก็ยังไม่เสร็จนะครับผม ครับผมฝั่งนั้นก็ขบวนนะครับ ขบวนก็เดินไปทักทายกับ กับชาวบ้านนะครับที่ออกมาร่วมงานวันนี้นะครับ ตอนนี้คำหมื่นก็เดินโชว์หุ่นอยู่นะครับผม เดินโชว์หุ่นครับโชว์ความบวบันครับเรื่อยๆครับบริเวณรอบๆวัดนะครับ ก็เข้ามาร่วมนะครับมหาชัยพาชัยมงคล ครับผม ดูบรรท้ายคำหมื่นนะครับผมโอ้โหครับผมเนี่ย บรรท้ายเป็นตาสร้างหลายพี่น้องเอ้ยบรรท้ายคำหมื่นครับ ช่วงนี้ก็ชักภาพกับ บรรดาท่านที่มา ร่วมขบวนแห่กันวันนี้นะครับผม คำเมินนี้วันนี้ไม่หยุดเลยนะครับเดินโชว์หุ่นอย่างเดียวครับ โชว์หุ่นอัวบันของเขานะครับ และไม่ร้อนนะครับวันนี้ครับดิคำหมื่นของเรา อ๋อเห็นกล้วยแล้วครับพระอาจารย์เอากล้วยมาให้นะ เห็นกล้วยแล้วรีบเดินมาแล้วครับหมื่น พระอาจารย์เอากล้วยมาให้นะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นช่วงรอขบวนแห่อยู่นะครับผม ครับ อันนี้บรรดาชาวบ้านก็กำลัง ทยอยกันเดินทางออกมานะครับ เพื่อจะมาร่วมขบวนแห่กันนะครับ กล้วยนะครับผมนี่ของชอบผม อยากจะลอดท้องช้างนะครับ ก็บรรดาชาวบ้านนะครับที่มางานวันนี้นะครับ ก็อยากจะพาลูกพาหลานลอดท้องช้างนะครับเป็นการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ครับเสริมดวงเสริมบารมีครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกหลานนะครับ ตามความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับผม วันนี้คู่พระคู่นางนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ก็สแตนบายนะครับ กินหญ้ากิน ท่าน พระครูท่านเตรียมมาให้นะครับผม นะครับตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็กำลังทยอยทยอยกันมายัง สถานที่ที่จะเชิญอัญเชิญพระเวทนะครับผม สถานที่วันนี้อยู่กลางทุ่งนานะครับผม บรรดา ชาวบ้านก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ จวนจะได้เวลานะครับอัญเชิญพระเวทแล้วนะครับ วันนี้จะมีพิธีอัญเชิญ พระอุปคุตด้วยนะครับนี่ครับผม พระอุปคุตอยู่ในน้ำนะครับ จะได้อัญเชิญองค์พระอุปคุตนะครับขึ้นมาจากน้ำนะครับ นี่ก็พาชัยมงคลกับพังคำหมื่นนะครับ ก็มาถึง ยังจุดที่หมายแล้วนะครับผม ทางฝั่งนี้ก็กำลังทำพิธีกันนะครับ กำลังทำพิธีอัญเชิญพระเวทนะครับผมทางฝั่งนี้นะครับ ชัยมงคลกับคำหมื่นก็กินหญ้ารอก่อนไปนะครับ เพราะว่ารอพิธีก่อน หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะได้เริ่มเริ่มกระบวนกันเลยนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะทำพิธีนะครับ พิธีอัญเชิญพระเวทเข้าเมืองครับผม ครับพิธีอัญเชิญพระเวทก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับผม ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพามาชม พิธีครับเชิญพระอุปคุตนะครับ
ดอกไม้อยู่ไสล่ะดอกไม้เขาไปเห็นยังบ่มีอย่างเอาจังไดอีกโอ้ยเนาะ
ขึ้นจากน้ำนะครับผม
สิตกบ่เนาะฝนปีนี้มันสิแรงซ้ำซาก
กำลังลงไปในน้ำนะครับ
เด็กเข้าไปเนี่ย
เพื่อจะเชิญพระอุปคุตขึ้นมานะครับ
ว่าเอาองค์พระตั้งถึงหัวไหม
แมน
เออตั้งองค์พระนะ
ขึ้นมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวว่าคอยจะบอกอยู่ เจ้าเอาพระ จุ่มลง มุดน้ำสามเทียเด้อ แปลว่า
อันนี้เป็นพิธีที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับผม
สามเทียนี่มันแล้วพอดี เด้อ สามเทียมันแล้วพอดี
นี่ก็ถือว่า วันนี้ก็ถือว่าเป็น
จะเป่าเด้อเอาเอาตั้งเอาเอาตั้งไปก้อนเป่าตั้งตั้งตั้งทั้งหัวเจ้าละ
เป็นบุญตาเลยนะครับที่ได้มาเห็นพิธีเชิญพระอุปคุตนะครับ
ตั้งเอิญ มุดลงไปทีหนึ่งก้อนต้องต้องเลยถึงมาไหมมุดก้อนมุดมุดก้อน
ขึ้นจากน้ำนะ
มุดก้อน เออมุดจะตบองค์พระเลยมุดอ่ะมุดตบองค์พระมาทั้งตบองค์พระมุดอีก องเทพพมบุตรเทพพยุดาเจ้าตนเป็นสัตบุรุษอันใหญ่อย่างโย
ยังไม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในน้ำ
โตผู้ไม่ไพ่ปนอมจอมเขาเทวดาและเท้าจัตุโลกบาลเจ้าทั้งเสีย อันนี้นาโคตมนุษย์
ครับตอนนี้ก็ได้โปรยดอกไม้นะครับน้ำอบน้ำหอม เพื่ออัญเชิญพระพุทธคตพระอุปคุตนะครับ เพื่อขึ้นจากน้ำนะครับผม ครับก็เป็นนั้นว่าพิธีเชิญพระอุปคุตก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเราก็จะเข้าสู่พิธีแห่ พระเวทเข้าเมืองกันนะครับผม ครับต่อไปเราก็จะเชิญพระเวทเข้าเมืองแล้วนะครับผม ครับถูกใจคลิปชอบใจคลิปก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายชัยมงคลของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ